ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่แจ้งถึง การได้รับเหรียญของหลวงปู่บุญมามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุกท่านหลายๆท่านที่ได้สั่งจองเหรียญไว้กับทางผมนะครับเป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์นะครับปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะครับที่ วัดป่าวิเวกธรรมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีพิธีกรรม ยิ่งใหญ่อลังการนะปลุกเสก บอกเลิกเบิกยามกันหน้า พระพุทธมิ่งเมืองฟ้าแดดสูงยางนะหน้าวัดเลยนะ แล้วก็มีพิธีกรรมในการปลุกเสกนะอย่างเข้มขลังนะ วันนั้นเป็นวันปริวาสกรรมด้วยนะเขาเรียกว่าปริวาสกรรมนะ มี ใช่ไหมน่าจะใช่นะมีพระ หลายๆทั่วสารทิศในทางภาคอีสานเนี่ยมาเข้าปริวาสกรรม ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมพูดผิดไปนะถ้าผิดไปขออภัยด้วย <laughs> เอาเป็นว่ามาปฏิบัติธรรมกันที่วัดป่าวิเวกธรรมนะอันนี้ก็ได้รับนะ เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเหรียญชุดกรรมการนะเป็นชุด สามเหรียญยกลังสำหรับผู้ที่จองยกลังไปนะ ผมก็ได้อานิสงส์มาแล้วเพราะว่าตัดยกลังมานะ จำนวนเหรียญอื่นก็ จำหน่ายแจกจ่ายกันไปสำหรับผู้ที่สั่งจองไปอันนี้ให้ดูความสวยงามของเหรียญก่อนแล้วกันนะ บางท่านเนี่ยอาจจะว่าเหรียญไม่ค่อย โดนใจสักเท่าไหร่นะแต่ว่าผมว่าโอเคนะ เป็นลายกนกเป็นเหรียญเสมาลายกนกมีพญานาคที่ บ่งบอกถึงเป็นพญานาคแดนอีสานโดยแท้เลยนะด้านบนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรซุ้มหรือเปล่านะซุ้มกนกข้างบนเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้นะ เอาเป็นว่ามีเอกลักษณ์ความเป็นเสมาของเหรียญรุ่นนี้เลยทีเดียวนะมี เหรียญ รูปพระราหูนะอันนี้เขาจะเรียกเป็นเหรียญเสมาราหูอ่ะนะ เสมาราหูหลวงปู่เจนี่ ให้ดู เหรียญอันนี้เป็น1ใน3นะ1ใน3นะด้านหลังเขาก็จะเป็น อันนี้ นี่อะไร นี่ หนุมานตัว9นะตัว8เป็นยังไงตัว1เป็นยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นตัว9นะ ประทับ หลังราชสีห์เชิญธงด้วยนะ แล้วก็มีอักขระเลขยันลายล้อมมาบริเวณมีโค้ดนะ2ตัวด้วยนะอันนี้นะเนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์นะแล้วก็มีบอกอันนี้จะบอกเนื้อนะบอกเนื้อไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นเนื้ออะไรนะยิงเลเซอร์กำกับเนื้อไว้เลยนะ ไม่ต้องเดานี่นะ สำริดเนี่ย สำริด ลงยาธงชาติ หน้าทองทิพย์สำริดแล้วก็มีหมายเลขเป็น เลเซอร์อีกเช่นกันนะนี่ รุ่นนี้เป็นหนุมานเนี่ยหนุมานก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเนื้อสำริดนะสำริดเนี่ย ถ่ายทำกันในดง <laughs> ดงธัญพืชนะไม่ใช่นะนี่ ก็นี่เป็นหน้ากากนะหน้ากาก นี่ หน้ากากทองเหลืองแล้วก็เป็นการคุ้ยพื้นเขาเรียกว่าคุ้ยพื้นนะแต่ผมนิยมจะเรียกว่าเซาะร่องนะแต่ว่าอันนี้คุ้ยพื้นเป็น ลวดลายที่ออกมาดูดีนะดูดีหน่อยนะ นี่เป็นลงยาที่ดูแล้ว จับตา อะไรนะ จับตาจ้องแต่ไม่พูดผิดพูดถูกนะ เป็นเอาเป็นว่าสวยแล้วกันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน3เหรียญชุดกรรมการนะกรรมการนะอันนี้ดึกแล้วนี่จะพูดลิ้นพันกันหน่อยอันนี้เพราะว่าของนี่เพิ่งได้มาเมื่อตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยนะ Flash Express ส่งมานี่ <laughs> ทุ่มกว่าๆจะ2 ทุ่มแล้วนะก็เลยไม่สามารถที่จะแพ็คส่งลูกค้าได้ทันนะก็มาแจ้งกันว่าเหรียญมาแล้วก็ ทำการแพ็คนะ บางส่วนก็ส่งไปแล้วนะบางส่วนก็ยังต้องส่งในวันพรุ่งนี้อีกนะ ก็เดี๋ยวแจ้งรหัสพัสดุไปให้ทราบนะอันนี้ก็จะโอปากจะจูๆหน่อยนะ โอ้นะนี่ อันนี้ก็จะโอ้นะนี่ บวมๆหน่อยนะเป็นนวโลหะไม่ตัดปีกนะแล้วก็เป็นหน้ากากเงินนะ เนี่ย ดูแปลกตาดีนะอันนี้ถือใกล้ๆนะใกล้ๆเหรียญ นี่ประมาณนี้นะนี่เขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาจะยิงโค้ดบอกเนื้อไว้ชัดเจนนะไม่ต้องไปเดานะเป็นนวโลหะนะ9รอบหน้ากากนะหน้ากากนะหน้ากากเงินนั่นแหละครับมีหมายเลขแล้วก็มียิงเลเซอร์9รอบนะไม่ตัดปีกนวโลหะเนี่ย หนุมานเนี่ยหนุมานะเนี่ยนะมีหัวใจหนุมานนะ หนุมานะนะนักสังสตางค์ด้วยหรือเปล่านะนี่ วัดป่าวิเวกธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะ อ๋อเป็นที่จับตาต้องใจนี่ นึกคำออกแล้ว <laughs> แก้คำหน่อยนะ นี่โอ้วันนี้จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าหรือว่ากล้องเราไม่ชัดเนี่ย นี่ หน้ากากเลยหน้ากากอะไรเงี้ยเนี่ย ก็มาแจ้งกันก่อนแหละว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเหรียญ รายการรุ่นเนื้อเนี่ย อันนี้อยู่ในชุด300 ชุดนะ300 ชุดที่จัดสร้างขึ้นนะ สมนาคุณกับผู้จองยกรังนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีให้ สั่งจองยกรังกันอีกหรือเปล่านะนี่ ประมาณนี้เลยนะนี่อันนี้เป็น เนื้อซาตินนะก็เดี๋ยวดูก่อนเขาเขียนไว้ว่าอะไรอันปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์นะ269นะหมายเลขเราก็เป็น9ล้อมนี่ มะมะเนี่ยต่อโค้ดมะมะนะยิงโค้ดเลเซอร์มะมะซาตินนี่จะดูง่ายนะดูแล้ว สบายตากว่านะนี่ซาตินก็จะดู สบายตากว่านะนี่ เนี่ย ซาตินนี่ดูดีนะนี่วัดป่าวิเวกธรรม อันนั้นเป็นรอยกาวนะนี่รอยกาวนะเอ๊ะโรงงานเดียวกับพี่จวบหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะเพราะว่าจะมี ทิ้งร่องรอยอะร่องรอยกาวเนี่ย <laughs> เนี่ยอันนี้กาวสามารถที่จะดึงออกได้นะไม่ใช่ ขี้มูกอะไรนะเป็นกาวนะ กาวที่เขาติดหน้ากากอ่ะ เนี่ยเราดึงได้นะไม่ใช่ชีสจากพิซซ่านะอย่าเข้าใจผิดนะ นึกว่าพนักงาน ปั๊มเหรียญแล้วกินพิซซ่าไปด้วยเนี่ยไม่ใช่นะเป็นกาวที่เขามาติดหน้าเนี่ยหน้ากากนี่แหละเนี่ย นี่ไงเห็นไหมเห็นความสวยงามไหมผมว่าโอเคนะของผมนี่เหลือไม่ถึง10เหรียญนะ ที่มีเหลือทำคลิปอ่ะเดี๋ยวค่อยออกคลิปต่อไปแล้วกันนะ คลิปแอบส่องนิดนึงนะมาแล้วปล่อยของไปด้วยดีกว่านะแต่นี่ก็มาบอกกล่าวกันนะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย มาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะปลุกเสกกันไปแล้วนะวาระหนึ่งนะ หลวงปู่เจยืนหน้าวัดเลยหน้าองค์พระประธานของวัดเนี่ย พระพุทธมิ่งเมืองฟ้าแดดสูงยางนะปลุกเสกนะหนึ่งตะวันนะโอ้ยหลวงปู่ยืนเสกให้ จ้องพระอาทิตย์นะ แล้วก็เสกให้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพิธีกรรมนะอยู่ในร่มอีกนะ เป็นการ พุทธาภิเษกนะ อย่างเต็มรูปแบบนะในการปลุกเสกวัตถุมงคลนะ นี่ เพราะว่าใครที่ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังสักเท่าไหร่เนี่ยผมปิด ไมค์ไปหรือเปล่าเนี่ยเสียงจะอู้อี้หรือเปล่า อู้อี้ไงขออภัยด้วยแล้วกันนะ นี่ใช่ไหมความสวยงามนะด้านหลังก็ ประมาณนี้นี่คือชุดกรรมการชุด ยกรัง ไม่มีให้เปิดจองนี่เป็นโค้ดนะนะ นะนะมะมะ อันนี้เป็นนะมะมะนะ อันนี้ก็เป็น มะมะเหมือนกันนะ โอ้ นะ โอ้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะหน้ากล่องเขาก็ นี่ เหรียญเสมาพระราหูหลวงปู่เจกตปุญโญหลวงปู่เจบุญมาเนี่ยนะ อันนี้คือชุดแยกอ่ะชุด ยกลังนะ ชุดยกลัง มาส่องความสวยงามใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ ก็ต้องขออนุญาตนะครับท่านที่สั่งจองไว้ด้วยนะ ว่าจะต้องเอามา ออกเผยแพร่ก่อนนะบางท่านยังไม่ได้นะ ว่ามันสุดวิสัยจริงๆนะเพราะว่าผมก็รอทั้งวันแล้วนะรอทั้งวันเลยนะไปทำอะไรไม่ได้จะทำคลิปก็ทำไม่ได้ นะเดี๋ยวเสียสมาธิเพราะว่าจะรอเพื่อที่จะแพ็คของส่งเนี่ยนะ ก็เข้ามาสมืดค่ำเลยนะ ก็เลยต้องส่งให้ได้พรุ่งนี้นะไม่งั้นวันนี้ก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยพรุ่งนี้ก็น่าจะได้กันอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ต้องขยับไปนิดนึงนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจสั่งจองกันมานะส่วนเหรียญของหลวงพ่อพัดเนี่ยนะ หลายรุ่นเนี่ยโหเลื่อนนะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะผมว่าผมจะไม่เปิดแล้วไม่เปิดในสายของหลวงพ่อพัดคือไม่ได้เปิดจองแล้วนะ ไม่เปิดจองในสายหลวงพ่อพัดแล้วนะ จะเป็นอีกไม่กี่รุ่นนะที่เปิดจองค้างๆไว้ก็จะปิดแล้วก็คงไม่ได้รับออเดอร์มาจากที่ไหนละนะ ก็เกรงใจหลายๆท่านนะเกรงใจที่จะต้องมารอไปด้วยนะ ก็ไปหาสายอื่นๆมาให้เปิดจองแล้วกันนะสายนอกกระแสนะ สายแบบว่าไม่ค่อยมีใครสนใจอะไรเงี้ยมาเปิดจองให้แล้วกันนะ ส่วนสายแบบว่า สร้างกันดุเดือดอะไรเงี้ยก็ต้องเผาๆลงนะ เกรงใจหลายๆท่านนะจองแล้วก็ยังไม่ได้วัตถุมงคลนะผมก็ลำบากใจเหมือนกันนะ นี่หลวงปู่เจบุญมากตปุญโญนี่ เข้าท่านะ นี่ ด้านหลังก็ นะสีมันแบบว่ามันสะท้อนเนี่ยนะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปก็ไปเอาพวกเหรียญย่อยๆมาลุ้นแล้วกันนะมีอยู่ 5-6 เหรียญเนี่ยที่ของผมเหลืออยู่นะ ที่มี สั่งจองแล้วก็ยังเหลือให้แบ่งปันกันนะ นี่องค์พญาราหูนี่โอ้โหนะพอออกเป็น อัลปาก้าซาตินแล้วเนี่ย สวยงามนะดูแล้วสบายตานะสบายตาสบายใจ จับตา <laughs> อะไร ต้องตาจับใจประมาณนี้มั้งนะ นี่เขาจะมีกาวอยู่หน่อยนะนี่กาวนะ กาวยังน่าจะแห้งแล้วนะแต่ว่าอาจจะเยิ้มหน่อยนะ ใส่หน้ากากมา ด้านหลังก็เป็นหนุมานนี่ หนุนี่หนุมา มานะ หนุมาน นี่ นะเป็นโค้ดเลเซอร์นะนี่ โค้ดเลเซอร์นี่แล้วก็มีหมายเลข9รอบนะ เลเซอร์9รอบล้อมรอบนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อนวหน้ากากนะ นี่ มหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์นะ ไวอ่ะนะพูดถึงก็2-3 เดือนนะอันนี้ก็จะ แปลกตาหน่อยนะ อาจจะหน้ากากอาจจะ จมูกย่นๆหน่อย <laughs> ดูแล้วแปลกตานะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะ โอ้อันนี้ต้องคุยกับโรงงานหน่อยอะว่าถ้าของไม่ชัดอะไรเงี้ยนะน่าจะ เนี่ย เอาเป็นว่า ของแถมมาแล้วกัน <laughs> นี่ เอาเป็นมาแจ้งข่าวกันนะว่าได้รับวัตถุมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็ จะส่งแล้วก็แจ้งไปให้ทราบกันนะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการนะปลุกเสกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาไว้รอเอามาแอบส่องกันอีกทีนะในชุดแบบว่าชุดลุ้นเนี่ยนะ เหรียญลุ้นเนี่ยอันนี้ก็เหรียญ ชุดนี่ ยกชุดนะ สมนาคุณยกชุดจะบอกว่าแจกยกชุดก็ไม่ใช่นะสมนาคุณ สำหรับผู้ที่สั่งจองยกลังแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ บอกตรงนะว่าเหรียญรุ่นนี้นะการสั่งจองนี้ก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะ ในช่วงที่เปิดสั่งจองเนี่ยความสนใจของ ผู้ที่ อยากจะสั่งจองก็ ไม่ค่อยมีกระแสมากสักเท่าไหร่ เหตุด้วยว่าในช่วงที่เปิดจองเนี่ยเป็นช่วง ปลายปีต้นปีพอดีนะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเป็นนักสร้างพระที่เขารู้เกมทันเกมเนี่ยก็จะเข้าใจนะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเงินเก็บทองในการกลับบ้านกลับช่องกันนะมี2ช่วงอ่ะที่จะอันตรายสำหรับนักที่จะสร้างแล้วก็ เปิดจองกันก็คือช่วงปีใหม่กับช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละนะ ก็จะเป็นการเปิดจองที่จะได้ยอดในการจองนี่ก็ค่อนข้างจะน้อยลงนะ ก็เลยทำให้นะกระแสในการสั่งจองน้อยไปหน่อยนะแต่ผมคาดว่าหลังจากนี้ไปนะคนได้เห็นของ เรียกว่าของผ่านหน้าจอของผ่านการไลฟ์สดผ่านการ ขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะก็จะมีกระแสความนิยมในเหรียญรุ่นนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็สำหรับเหรียญ มหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์วัดป่าวิเวกธรรมนะจังหวัดกาฬสินธุ์นะในสายหลวงปู่เจเนี่ย ก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองวัตถุมงคลมานะ เดี๋ยวจะส่งยังไงแล้วก็แจ้งไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ